ทำไมวะเขาเป็นไรวะ
ไม่รู้
นะครับ
ตรงนี้ห้ามจอด เขตปลอดภัยผิดกฎหมาย เข้าใจไหม
ก็ผมก็จอดในเขตปลอดภัย
ก็เขตปลอดภัยห้ามจอดไง
อ่ะแล้วแล้วแล้วมันมันมันเป็นอะไร
ถ่ายรูปไว้ เออ
จะไปงั้นก็แจ้งทางสอนอมาก็ได้ครับ
ได้
โคคามอะแจ้งเลย
น้องน้องมาจอดเพื่อวัตถุประสงค์อะไรอ่ะ
ผมจอดเพื่อ
กู้ภัยครับช่วยคนครับ
เพื่อ ป้องกันเหตุทางสนเขา
ไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวตรงนี้มันห้ามจอด
ไม่แล้วจะให้ผมไปจอดไหนอะครับ
ไม่สนเขาอนุญาตให้จอด
ก็แล้วแต่คุณ
ไม่สนเขา
นี่ได้
ไม่พี่ต้องเข้าใจถ้าพี่เป็นมนุษยชนอ่ะพี่ต้องเข้าใจว่าคนเจ็บอ่ะผมจะจอดตรงเนี้ยผม
อนุญาตมาแล้ว
ไม่ใช่น้อง
รอเพื่อช่วย
คือเขาให้ป้องกันเหตุด้วย
ไม่ใช่คืออย่างนี้หนึ่ง หนึ่งจะช่วยคนเนี่ยนะน้องต้องรักษากฎก่อน
อ่ะ
ไม่ใช่คือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่
พี่
ไม่ใช่
พี่
ตำรวจตำรวจพวก
พี่
พี่ฟังผมนะ
นั้นเขายังไม่ว่าอะไรพวกผมเลย
พี่ฟังผมนะ
นั่นจราจรกลางเลย
ครับ
มันมีการมัน
จราจรกลางเขายังไม่ว่าอะไรผมเลย
เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันไม่
มีการ ไม่พี่พี่พี่ฟังผมก่อน
ไม่ไม่พี่จะอคติกับกู้ภัยมันไม่ใช่พี่
กลางหรือไม่กลางมันไม่เกี่ยว
พี่ฟังผมก่อน
เออ
จะอคติไม่ได้
มันมีการ ไอ้นี่กันอยู่ตรงนี้ก็คือว่า
ไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่คืออะไร
จะชักกระเป๋าแถวนี้เขาเลยให้มันมาจอดป้องกันเหตุ
เฮ้ย
ไม่ได้พี่จราจรเขายังไม่กล้าไม่ไม่กล้าไล่พวกผมเลย
งั้น ผมก็ไม่คุยกับพี่แล้วถ้าพี่
เออ
ไม่รับฟังอะไรปัญหาอะไรสิ้น
พี่ดื่มพี่พี่ดื่มมาหรือเปล่า พี่ดื่มมาหรือเปล่า
คืออ่ะเดี๋ยวอันนั้นมันแน่นอนมันดื่มอยู่แล้ว
พี่พี่ดื่มมาพี่ดื่มมาใช่ไหมเรียกสน
อ่ะพี่เดินพี่ไม่เป่าเหรอป่ะ
ไม่เกี่ยวเลยผมไม่ได้ขับรถ
จบ
อ้าวอ้าวแล้วจะคิดใครขับอ่ะพี่
อ้าว เอาพี่ห้ามจอดพี่
เออก็ไปไปเรียกมาดิ
แล้วจอดทำไมตรงนั้นเนี่ยโดนมิดตูดเลยนะ
เพราะอันนี้ผมก็ไม่คุยกับพี่แล้ว
อืม
แล้วคุยเถอะ
แล้วคุยเพราะว่าผมจอดช่วยคนพี่
ผมป้องกันเหตุให้เขา
เอ้า
คนเรานะถ้ามีมนุษยธรรมความเป็นมนุษย์นะพี่
เฮ้ยน้อง คืออย่างนี้
เขาจะไม่มาว่ากู้ภัยหรอกพี่
ถ้าเราประกอบอาชีพนะ
ผมไม่ได้ประกอบที่
ผมช่วยคนอาสาครับ
ภาษา
แล้ว
นี่ไม่ได้ไปขอตังค์ใครเขาด้วยพี่นี่ตังค์พวกผมหากินกันเอง
ครับ ตังค์พวกผมหากินกันเองครับ
อ่านี่ผมทำด้วยใจแล้วผมให้ตังค์เขาด้วยนี่คนเจ็บอ่ะ
ผมไม่เคยเรียกร้องจากใครครับ ตังค์ผมมีตังค์ผมมีตังค์ผมมีเยอะ
ครับครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ผมไม่ต้องมานั่งเรียกร้องกับคนเจ็บ
ท่าน ท่านเศรษฐีครับเข้าใจครับ
ไม่ได้เศรษฐีพี่แต่พี่มาพูดอย่างเงี้ย
ไม่เศรษฐีคนเราถ้ามีสมองและมีมนุษยชนนะพี่
พี่มามามีอคติได้ไงเนี่ย
มันไม่ใช่
ไม่ไม่อยากดี
ไม่ใช่ตำตำรวจจราจรเขายังไม่กล้าไล่ผมเลย
เดี๋ยวถ่ายรถไปด้วย เฮียปากดี วายขับวอลโว่หรูแล้วเปล่า เมาด้วยเมาแล้วขับ คนเมาเป็นอย่างนี้เยอะนะ
เออพี่มาจอดอะไรตรงนี้อย่าผมเรียกจราจรมาคุยก็ได้เอาเปล่า
ตรงนั้นนะห้ามจอดนะตรงนั้นห้ามจอด
ไอ้ตาไอ้จ้างขี่มอเตอร์ไซค์เรียกจาจรมา
ไม่ได้ ผมเรียกจราจรมาคุยเอาเปล่า
ไปไปเรียกจาจรมา
แล้วห้ามจอดด้วย
เรียกจาจรมาเร็ว
ขอเครื่องฝ่ายแอลกอฮอล์ด้วยนะพี่
เครื่องเป่ามาด้วย เร็ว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  เร็วเร็วเรียกมาดิย้อนมาเลย เรียกเครื่องเป่ามาด้วย ไม่ด่านตรงนี้ด่านหนึ่ง ฮะ